เดี๋ยวผู้ชมฮะพูดถึงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคือเป็นประจำ ในวันวาเลนไทน์เนี่ยทางทิพยประกันภัยเขาจะมอบความรักความสุขให้กับสื่อมวลชนทุกปีเลยนะครับมีภาพมาให้ได้ดูด้วยคือปีนี้เนี่ยทางทิพยประกันภัยเขาก็พาสื่อมวลชนไปร่องเรือหารักกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาแต่ใจความสำคัญจริงๆเนี่ยก็ถือโอกาสนะฮะพบปะพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พูดถึงเป้าหมายในปีนี้ให้กับสื่อมวลชนได้ฟังกันซึ่งทางดร.สมพรสืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือว่าตัวย่อที่เทรดซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะ
อืม
TIPH นะฮะในฐานะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนเล่าให้ฟังครับแผนงานปีเสือ 65 นี้เนี่ย วางกลยุทธ์ขับเคลื่อนทิพยประกันภัยก้าวสู่การเป็น next generation insurer ด้วยการให้ความสำคัญกับการพัฒนานวัตกรรมใหม่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับรองรับเทคโนโลยีและพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และจะเชื่อมโยง Virtual เข้าสู่โลกแห่งความจริงด้วยนะครับน่าติดตามนะฮะว่ารายละเอียดตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรรวมถึงสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นด้วย ทางทิพยประกันภัยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะฮะปรับปรุงพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อให้ธุรกิจประกันวินาศภัยเนี่ยสามารถขยายตัวควบคู่กับการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของลูกค้าในอนาคต และก็พร้อมเดินหน้าทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งเต็มรูปแบบครับเตรียมจะซื้อบริษัทประกันภัยนะบริษัทประกันเนี่ยเพิ่มอย่างน้อย 2 แห่ง และจะตั้งบริษัทในรูปแบบของบริษัทประกันภัยดิจิทัล 100% แห่งแรกของไทยด้วยและบริษัทประกันภัยตะกาฟุนนะฮะแห่งแรกของประเทศไทยรวมทั้งการตั้งบริษัทด้านเทคโนโลยีสำหรับกลุ่มธุรกิจประกันภัย 100% ยกระดับ TIPH ให้เป็นบริษัทประกันวินาศภัยชั้นนำในอาเซียนด้วยครับเรียกว่านี่คือวิสัยทัศน์ในปี 65 ปีเสือนี้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่อวยพรให้
อืม
TIPH รุ่งเรืองรุ่งโรจน์รับปีเสือเลยครับ
นะครับ